อันมากินข้าวนำกันพวกเจ้า <laughs> ปานไปเที่ยวพาไปเที่ยวแล้วแล้วบัดนี้ก็สิกินข้าวสวยพวกเจ้าเพราะตอนนี้กันกำลังสิบสองโมงสวยเนาะกะอ่ามื้อนี้อั่นมาเที่ยวอยู่อั่นต่างจังหวัดนะพวกเจ้าเออหั่นล่ะมาเที่ยวมาเที่ยวป่าไม้ทางด้านหลังนี้แต่ก็บ่เป็นตาย้านนะพวกเจ้าอันอยู่พุ่นก็มีพระคนตีบุญอยู่พวกเจ้าเออเป็นอันป่าไม้ใกล้บ้าน แต่ว่าบ่เป็นบ้านพวกข่อยพวกเจ้าเป็นบ้านประชาชนคนอื่น <laughs> เพิ่งเอาหยังมาแน่นี่เบิ่งเด้อ จาน มื้อนี้กินอันสปาเกตตี้อ่าขี้เมาพวกเจ้าสปาเกตตี้อันเผ็ดนะแต่บ่ได้อันมีใบกะเพราพวกเจ้าเออปกติคนข่อยอยู่ลาวข่อยเฮ็ดมักสปาเกตตี้ข่อยมักใส่อันหมักเผ็ดอยู่นำพวกเจ้าเออหมักเผ็ดแล้วก็ใบอันอ่าอิหยังก็หมากหมักถั่วหมากพริกไทยไปเขียวๆนะพวกเจ้าอืม เบิ่งข่อยห่อมา <laughs> แล้วแต่ว่าก็ใส่ถุงอีกถุงหนึ่งนะพวกเจ้ากันนั่นความร้อนนะพวกเจ้าเออเฮ็ดหลายอยู่พวกเจ้าเฮ็ดมื้อเช้านี้เด้นี่สดๆใหม่ๆร้อนๆเด้นี่ใส่อาหารทะเลมึงถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่ก็ไปซื้อกินเนาะพวกเจ้าเนาะ <laughs> แต่ว่าอยู่ฝรั่งนี่อยากเฮ็ดอยากกินหยังก็ได้เฮ็ดกินเองพวกเจ้า <laughs> สากกระเบือยันเรือรบอ๋อค่อยเอาจาน อันมีน้ำซอสอันน้ำซอสอันนั้นก็สุกี้นะพวกเจ้าเพราะมีอาหารทะเลนะบางทีรสชาติบ่แซ่บก็จิ้มสุกี้อีกหน่อยหนึ่งก็มีน้ำดื่มขาดบ่ได้ <laughs> มานั่งกินอันอาหารแต่ว่ามีมีบ้านประชาชนอยู่นี่หมาก็เห่าดีดีพวกเจ้าจักว่าเห่าหยังกะดอกกะเดี้ย <laughs> เบิ่งหน้าตาสปาเกตตี้ข่อยเป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าใส่แครอทใส่หมากอันถั่วเขียวนะพวกเจ้าแล้วก็อ่ามีหอยมีปูมีอันกุ้งน้อยพวกเจ้าเอออาหารทะเลแล้วก็มีน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มมันมีกล่องมันเป็นพันท้ายนรสิงห์นะพวกเจ้าน้ำน้ำจิ้มสุกี้นะแต่ว่ามันหนักบ่ได้เอามาหลายเนาะก็ใส่ถุงยางแบบนี้มา <laughs> สะดวกกว่าจะกินน้ำกันพวกเจ้าว่ามื้อนี้เป็นวันพุธเนาะคนคือสิไปลาไปกาดคือกันเนาะพวกเจ้าเนาะคือเก่าคือเดิมอยู่บ่อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ฝรั่งมาช่วงนี้อั่นบ่ได้เฮ็ดเวียกก็เลาะไปจะเลาะพวกเจ้าเกิดมื้อวันมีแต่เลาะอย่างเดียวบ่วงนี่สะดวกเลยพวกเจ้าอันมีบ่วงมีส้อมเอาออกจากกันก็ได้แล้วก็พับเข้าก็ได้แล้วก็มีแนวอันมีดเนาะแล้วก็มีอันอันแนวเปิดอันเปิดขวดนะพวกเจ้าคันผู้ใดมักกินเบียร์กินเหล้าเนาะก็สิได้ก็คือสิคือสิมักแบบนี้แต่ข้อยเอ่อส่วนหลายข้อยบ่ได้ใช้ดอกเพราะอยู่ฝรั่งส่วนหลายคันเราซื้ออั่นเครื่องดื่มส่วนหลายมันก็มันก็มีแนวเปิดอะนะพวกเจ้าเนาะสะดวกกว่าบ้านเรามากินนำกันพวกเจ้าก็เอาส้อมน้อยมาโพดข้อยก็ได้ <laughs> ส้อมน้อยบ่วงน้อย แดดก็เหลื่อมตาแต่ว่าแสงมันงามเวลาเฮ็ดวิดีโออั่นใส่แดดนะพวกเจ้าอืม อันเฮ็ดจางโพดข่อยมื้อนี้ใส่เผ็ดหน่อยโพด <laughs> จิ้มสุกี้เหรอมื้อนี้อยู่ตัวเมืองมีตลาดพวกเจ้าอั่นจักหน่อยข่อยลงวิดีโอให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ข่อยพาพวกเจ้าไปเที่ยวอั่นตลาดบ้านนอกเนาะแต่ว่าถ่ายได้หน่อยเดียวบ่กล้าถ่ายหลายเห็นบ่บุเบื้องนี้ผัดบ่บ่งามปานใดเนาะก็อย่ามันดอกพวกเจ้าแต่ว่าบ่ไหวเสียงแดด <laughs> กินไปนำลมกันไปนำพวกเจ้าเนาะแสงแดดมันแรง <laughs> ข้อยก็มักได้เส้นส่วนหลายข้อยมักอันเมนูเส้นหลายกว่าเมนูข้าวนะพวกเจ้าลูกสาวไปโรงเรียนมื้อนี้ <laughs> แม่ก็ว่างว่านมาอยู่มาอยู่ต่างประเทศนี่ใช้ชีวิตอั่นใช้ชีวิตแบบอั่นสันโดษนะพวกเจ้าเนาะบ่ค่อยมีสังคมคันผู้ใดมีสังคมก็ดีเดะอันข้อยเห็นอั่นคนชมรมคนไทยเพิ่นมีหมู่มีพวกหลายเนาะแต่ข้อยเป็นคนลาวอั่นเมืองที่ข้อยอยู่ก็บ่มีคนลาวพวกเจ้าก็มีแต่คนต่างประเทศนะมีคนข้อยมีหมู่คนจีนคนเดียวแต่ก็โดนๆเห็นนางอืมมีอั่นเอื้อยคนไทยเพิ่นมาอั่นอยู่กับผัวเพิ่นอยู่หมู่บ้านที่ข้อยอยู่นะพวกเจ้าแต่ก็บ่ได้ติดต่อกันเห็นกันก็มีแต่ทักทายนะเออแต่บ่ได้สนิทกันหั้นล่ะเพิ่นมาใหม่เพิ่นยังแบบคุ้นเคี้ยวนำเรียนภาษาอยู่ว่าคนมาใหม่ก็ยังแบบซีเรียสนำเรียนภาษาเนาะเจ้าเนาะเราอยู่โดนแล้วเราก็อยู่โตแล้วพวกเจ้า <laughs> อยู่โดนก็รู้หลายอันหลายอย่างฮะคนมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่นี่บางคนก็จะกดดันนะพวกเจ้าเนาะจักสิเรียนภาษาจักสิเฮ็ดเวียกแต่ส่วนหลายอั่นมาอยู่ฝรั่งเศสเขาเจ้าให้เรียนภาษาก่อนพวกเจ้าเออคันคันว่างจากเรียนภาษาอยากไปเฮ็ดเวียกก็ไปนะส่วนหลายเขาเจ้าให้เรียนภาษาเขาบ่ได้บังคับเราแต่ว่าอ่ามันมีอั่นมันก็ซ้ำมาบังคับพวกเจ้าเพราะว่าอ่าใบประกาศเรียนเขาเจ้าจะให้เราไปเรียนภาษาบางคนก็เรียนสองร้อยชั่วโมงบางคนก็เรียนหกร้อยหกร้อยชั่วโมงนะพวกเจ้าเออแล้วแต่เนาะเว้าไปนำซ่อมก็ตกไปนำบัดนี้เอา อัน ว่าอั่นบางคนก็ได้เรียนอั่นสองร้อยชั่วโมงบางคนก็ได้เรียนหกร้อยชั่วโมงนะพวกเจ้าเออแล้วแต่ความฉลาดของไผมันเนาะ ข้อยนี่บอกไว้เลยข้อยเรียนจักชั่วโมงพวกเจ้าหกร้อยชั่วโมง <laughs> ขอเพิ่นเรียนนะพวกเจ้าเออแต่ว่าว่ามาอยู่ประเทศฝรั่งเศสใหม่ๆภาษาฝรั่งข้อยก็เท่ากับศูนย์พวกเจ้านับหนึ่งใหม่บ่ได้หยังเลยเด้อพวกเจ้าเออ นั่นล่ะ บ่ได้ใช้ภาษาเนาะอยู่บ้านเราเนาะส่วนหลายใช้แต่ภาษาอังกฤษนะกับภาษาลาว ภาษาลาวภาษาไทยนะพวกเจ้าอืม ว่า มาอยู่ฝรั่งนี่อั่นนับหนึ่งใหม่เบิด <laughs> เรียนภาษา เรียนภาษาแล้วแล้วก็ได้ใบประกาศเด้อพวกเจ้าอืม เพราะว่า อั่นเขาบังคับ เขาบ่ได้บังคับให้เราเรียนแต่ว่าคันมีต้องมีใบประกาศภาษาเพื่อว่าอ่าปีต่อไปเราต้องไปขอวีซานะพวกเจ้าใบพักเซานะคันเราสิอยู่ประเทศฝรั่งต่อนะหั้นล่ะเออ อ่าเวลายื่นเอกสารน่ะเขาเจ้าถามหาใบประกาศกับใบฝึกอบรมพวกเจ้าเออต้องมีเดะ ว่าอั่นต้องมีคันบ่มีบ่ได้พวกเจ้า ต้องมีครบ แต่ว่าแต่ละปีกฎหมายก็เปลี่ยนเนาะ ข้อยยุ่งยากพวกเจ้า อั่น ไปยื่นอั่นไปยื่นขอวีซาแต่ละเทื่อก็ต้องให้ผัวไปนำเพราะว่าผัวเป็นคนการันตีเรามาเดะ อืม คันว่าผู้ใดอั่น บางเมืองข้อยเห็นเขาเจ้าบางเทื่อเขาเจ้าส่งเอกสารไปขอวีซาก็สบายเนาะไปต่ออั่นบัตรอั่นประชาชนนั่นคนคน คนต่างประเทศที่ว่ามาอยู่ประเทศฝรั่งเขาเจ้าจะมีบัตรประชาชนให้ดอกพวกเจ้าเออ บัตรประชาชนนี่ก็สำคัญเวลาไปโรงหมอเวลาไปทำธุรกรรมหยังก็ต้องได้ใช้นะพวกเจ้าเออนั่นแหละแทน บัตรประจำตัวบ้านเราว่าซั้นเถาะอืม ใครแต่ว่าผัวจ้างอั่นแท็กซี่ให้สะดวกไปพู้นน่ะเพราะผัวก็ไปต้องมีคนหนึ่งอยู่นำลูกเด้อพวกเจ้าเออบัดนี้พ่อตู้แม่ตู้ก็บ่ได้อยู่พ่อตู้แม่ตู้อยู่ไกลนะเออมาบ่ได้ซี้นะเออหั้นล่ะ ก็ ผัวก็เฝ้าลูกข้อยก็ขี่รถแท็กซี่ไป <laughs> ถอดน้ำถอดน้ำเกลือออกแล้วก็ไป ยื่นอั่น ยื่นขอบัตรอั่นวีซาใหม่อยู่ Prefecture อันว่ามาอยู่เมืองนอกนี่คันอยู่เป็นโสดเนี่ยพวกเจ้า ต้องมีเงินเดือนประมาณพันห้า พันห้าร้อยยูโรนะพวกเจ้าจั่งจั่งพออยู่พอกินสำหรับคนที่บ่มีบ้านอยู่นะ เพราะว่าหยัง เช่าบ้านก็เบิดไปแล้วห้าร้อยหกร้อยยูโรเนาะบัดนี้อั่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ก็รวมกันก็ประมาณร้อยยูโรเนาะก็หกร้อยไปแล้วบัดนี้กินอยู่ของเราอีกประกันภัย ประกันภัยสุขภาพนะพวกเจ้าอันอยู่ฝรั่งนี่มันมีจะมีประกันภัยสองแบบคือประกันภัยอั่นของรัฐที่ว่าเรามาแล้วเราได้เฮ็ดเลยนะพวกเจ้าเป็นสีเขียวนะต่อมาคันเราอยากเฮ็ดซื้อประกันภัยเพิ่มอ่าประกันภัยชั้นสองนะพวกเจ้าเออข้อยก็มีประกันภัยชั้นสองเพราะว่า ประกันภัยของรัฐอันบาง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 โรคนะพวกเจ้าก็เจ้าจะจ่ายแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าสมมุติว่าเฮาไปผ่าตัดอันอ่าพันยูโรใช่นะพวกเจ้าเขาเจ้าก็จ่ายแต่เจ็ดร้อยเนาะแล้วเหลือนั้นเราก็ต้องได้จ่ายนะแต่ว่าถ้าเรามีประกันภัยอันชั้นสองนะเออเฮาก็บวกกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพวกเจ้าแสดงว่าเฮาบ่ได้จ่ายอย่างหนึ่งนะเออหั่นล่ะเฮาแต่ละแต่ว่าแต่ละเดือนก็เขาเจ้าก็ตัดเงินเฮาในบัญชีนะค่อยจ่ายเดือนนึงสามสิบยูโรประกันภัยชั้นสองนะพวกเจ้าเออแต่ว่าชั้นหนึ่งก็บ่ได้จ่ายเนาะแต่ว่าประกันภัยชั้นหนึ่งก็ถ้าเฮาเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ตัดเงินนำเฮาเลยใช่นะพวกเจ้าเป็นประกันภัยของรัฐอันบัตรสีเขียวนะการ์ดวิเต้านะพวกเจ้าเออค่าใช้จ่ายสูงอยู่เมืองนอก <laughs> คันว่าคันผู้มีรถใหญ่แฮ่งสิเพิ่มรายจ่ายนะพวกเจ้าเนาะอันซื้อรถใหญ่ยังบ่แล้วต้องมีประกันภัยรถอ่าต้องใส่น้ำมันรถไปเฮ็ดเวียกบาดนี้อั่นรถเพรถพังก็ได้แปลงพวกเจ้าอยู่ฝรั่งอั่นยางบ่เพเทื่อหนึ่งนะพวกเจ้าร้อยสองร้อยยูโรแพงคักยังว่าอะไรก็แพงว่ะ <laughs> เริ่มหูเริ่มตา <laughs> แดดมันแรงอันนี้ก็เป็นด้านหน้าสนามเด็กเล่นเจ้าสนามสวนสาธารณะนะอืมอันนี้ก็บ้านประชาชนข้างหลังเนี่ยหมาเห่าห้องอยู่อันนี้ก็บ้านค่อยกินข้าวพวกเจ้านี่อันสามสี่คนเพิ่นอยู่กองเพิ่นเล่นอยู่พวกเจ้าเห็นรถแดงๆกันบ่เล่นตีบุญอันว่าฤดูร้อนอยู่ฝรั่งนี่อั่นคันแม่นพวกอันชมรมบางคนก็แล้วก็ตีบุญนะพวกเจ้าเออเขามักได้ตีบุญแต่ข้อยบ่มักปานใดกีฬาตีบุญนี่จักม่วนหม้องใดเนาะคนมักก็ว่าม่วนเนาะ <laughs> กับอันไปหาปลานะพวกเจ้าเปเช่นะเมื่อยนั่งอันเฝ้าเสื้อปลาสิติดเบ็ดนะพวกเจ้าเนาะ <laughs> บางคนก็มักกิจกรรมมักไผมักมันเนาะเนาะอันโดยทุกคนมื้อหน้าจะมาร่วมกันใหม่นะพวกเจ้าสิเมียนถ้วยเมียนบวงเดินทางกลับบ้านกันพวกเจ้ามาออกมาดนละ <laughs> กำลังสิเจ้าหน่อยก็หนึ่งโมงสวยก็สิได้กลับบ้านละมื้อหน้าจะมาร่วมกันใหม่พวกเจ้าบ๊ายบายสบายดี